สวัสดีครับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดสำโรงหิรัญราชภักดีวิทยาสำหรับชั่วโมงนี้ก็เป็นชั่วโมงในวิชาสุขศึกษาครับ และพบกันเช่นเคยนะครับกับครูบอยนาย Thitikorn AJASAMIT ครูผู้สอนในรายวิชาสุขศึกษาครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอทบทวนความรู้เดิมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะครับนักเรียน ยังจำได้ใช่ไหมครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนกันไปเกี่ยวกับเรื่องของความสำคัญของระบบไหลเวียนโลหิตหรือระบบหมุนเวียนโลหิตนั่นเองครับ โดยนักเรียนคงจำได้ถึงขั้นตอนกระบวนการของระบบหมุนเวียนโลหิตหรือระบบไหลเวียนโลหิตนะครับ เราเริ่มตั้งแต่เมื่อหัวใจห้องบนขวารับเลือดจากร่างกายจะส่งต่อไปที่หัวใจห้องล่างขวาและส่งต่อไปที่ปอด เพื่อทำการแลกเปลี่ยน รับเอาแก๊สออกซิเจนเข้ามาและเปลี่ยนเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเลือดก็จะเข้าสู่หัวใจห้องบนซ้าย ส่งสู่หัวใจห้องล่างซ้ายและหัวใจห้องล่างซ้ายซึ่งเป็นหัวใจห้องที่แข็งแรงที่สุดก็จะทำหน้าที่ในการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเองครับ และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้พูดคุยกันถึงการดูแลระบบไหลเวียนโลหิตในภาพของแผนผังความคิด นักเรียนยังจำได้ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรับประทานอาหารให้ครบทั้ง5หมู่และดื่มน้ำสะอาดอย่างเพียงพอการหลีกเลี่ยงรับประทานอาหารที่มีไขมันสูง หลีกเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุ การพักผ่อนให้เพียงพอและการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของระบบหายใจครับ นักเรียนคิดว่าภาพต่อไปนี้คือสิ่งใดครับ นักเรียนดูภาพและรู้ไหมครับเนี่ย ครูเชื่อว่านักเรียนต้องตอบถูกต้องแน่ๆเลยครับในภาพก็คือจมูกนั่นเองครับ และจมูกมันทำอะไรได้บ้างครับ เก่งมากครับ จมูกนั้นสามารถดมกลิ่น และเอาไว้หายใจนั่นเองครับ แต่อวัยวะในการหายใจมีแค่จมูกหรือเปล่านะ คงไม่ใช่ใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะครับนักเรียน ในกระบวนการหายใจเราเริ่มตั้งแต่การหายใจเข้าก่อนนะครับนักเรียน เราจะเริ่มที่จมูก ทำการหายใจโดยการสูดอากาศเข้ามาในร่างกายของเรานะครับ เมื่ออากาศเข้ามาในร่างกายของเรานะครับ ผ่านทางรูจมูกแล้ว ก็จะเข้าไปสู่ช่องทางของหลอดลม และจากหลอดลมก็จะส่งไปสู่ปอดนั่นเองครับ โดยมีการแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนและแก๊ส คาร์บอนไดออกไซด์ที่ถุงลมครับ ส่วนการหายใจออกก็จะเริ่มจากปอดนะครับ ลมหายใจก็จะไหลออกมาผ่านทาง หลอดลม ผ่านทางจมูก ตรงกันข้ามกับการหายใจเข้านั่นเองครับ ในระบบหายใจนั้นจึงเริ่มตั้งแต่ที่รูจมูกครับ เราส่งผ่านเอาอากาศผ่านไปทางโพรงจมูก ส่งไปทางหลอดลม แล้วก็ส่งไปสู่ปอดนั่นเองครับ โดยมีการแลกเปลี่ยนที่ ถุงลมนะครับ ครับ และสำหรับอวัยวะในการหายใจนั้นประกอบไปด้วยอะไร เรามาดูกันนะครับ อวัยวะแรกก็คือจมูกนั่นเองครับ จมูกจะทำหน้าที่ในการหายใจเข้า หายใจออก ซึ่งในจมูกจะมีขนและเยื่อเมือกทำหน้าที่ในการกรองและดักจับฝุ่น รวมไปถึง ดักเชื้อโรคต่างๆในเบื้องต้นนะครับ นอกจากนี้จมูกก็มีเซลล์ที่ทำหน้าที่ในการรับกลิ่นด้วยนะครับ ต่อไปเป็นหลอดลมครับ หลอดลมก็เป็นทางผ่านของอากาศเข้าสู่ปอด โดยหลอดลมจะทำหน้าที่ในการดักจับฝุ่นละอองเพื่อไม่ให้เข้าสู่ปอดด้วยนะครับ ครับ และอวัยวะสำคัญของระบบหายใจก็คือปอดนั่นเองครับ ปอดของนักเรียนจะมีสองข้างก็คือด้านซ้ายกับด้านขวาดังรูปนะครับ ปอดจะทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนเอาแก๊ส คาร์บอนไดออกไซด์ออกไป และรับเอาแก๊สออกซิเจนเข้ามา โดยจะมีการแลกเปลี่ยนกันที่ถุงลมเล็กๆที่อยู่ในปอดนะครับ ครับ สำหรับระบบหายใจมีความสำคัญอย่างไรบ้างนะครับ จากที่นักเรียนได้ฟังมาครูคิดว่านักเรียนหลายคนคงสามารถตอบคำถามนี้ได้แล้วแน่นอนเลยครับ ความสำคัญของระบบหายใจก็คือ ระบบหายใจนั้นทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สเข้าออกจากร่างกายของเรา โดยหายใจเข้าเพื่อรับแก๊สออกซิเจน และหายใจออกเพื่อขับเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปนั่นเองครับ ซึ่งสิ่งสำคัญเลยคือถ้าหากสมองของเราขาดแก๊สออกซิเจนเพียงในเวลาไม่กี่นาที สมองมีโอกาสที่จะตาย และก็จะทำให้ไม่สามารถสั่งการให้ร่างกายทำงานได้นะครับ อาจจะทำให้เรากลายเป็นเจ้าชายนิทราหรือเจ้าหญิงนิทราไปได้นะครับ ต่อไปเราจะมาร่วมกันอภิปรายคำถามและตอบคำถามไปพร้อมๆกันนะครับนักเรียน 1. อวัยวะใดมีหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สครับ นักเรียนจำได้ใช่ไหมครับ อวัยวะที่ทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สก็คือปอดนั่นเองครับ โดยเรามีการแลกเปลี่ยนแก๊สนะครับ ด้วยการรับเอาแก๊สออกซิเจนแล้วส่งผ่านแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปที่ถุงลมในปอดนะครับ แล้วถ้าร่างกายขาดรูจมูกหลอดลมจะเป็นอย่างไรครับ นักเรียนตอบได้ใช่ไหมครับ ถ้าร่างกายขาดรูจมูกและหลอดลม จะทำให้เวลาที่เราหายใจเข้าไป เราก็จะรับเอาฝุ่นละอองและเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายไปแบบเต็มๆ โดยที่ไม่มีการคัดกรองอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะส่งผลให้ร่างกายเราทำงานได้อย่างผิดปกตินะครับ 3. ถ้าร่างกายขาดปอดจะเป็นอย่างไรครับ นักเรียนตอบได้ใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ ปอดเป็นหนึ่งในอวัยวะสำคัญของร่างกายของเราเลยนะครับ ถ้าไม่มีปอดก็จะไม่สามารถฟอกเลือดให้กลายเป็นเลือดดี หรือไม่สามารถที่จะรับเอาแก๊สออกซิเจนและขับเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปได้ ก็จะส่งผลให้ร่างกายของเราทำงานผิดปกตินั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น เชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งกำลังแพร่ระบาดอยู่ณช่วงเวลานี้เลยนะครับนักเรียน ก็เป็นอีกเชื้อโรคหนึ่งที่ ทำให้ปอดเกิดการอักเสบ ถ้าเกิดมีการติดเชื้อ หรือทำให้ปอดทำงานผิดปกตินั่นเองครับ เมื่อปอดทำงานผิดปกติ ไม่สามารถทำงานได้อย่างดี ก็ทำให้ไม่สามารถแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ได้นะครับทำให้ร่างกายเราทำงานแบบผิดปกตินั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตอนนี้จึงเป็นเชื้อไวรัสที่อันตรายและนักเรียนจะต้องช่วยกันเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กันด้วยนะครับ งานในสัปดาห์นี้ครับนักเรียน ให้นักเรียนเขียนแผนภาพขั้นตอนของการหายใจนะครับ ตามขั้นตอนครับ โดยครูจะมีรูปใบงานนักเรียนสามารถวาดลงในรูปโดยใช้โปรแกรมในคอมพิวเตอร์หรือแอปพลิเคชันในมือถือต่างๆได้เลยครับ ก่อนจะจากกันครูมีคำถามฝึกคิดมาถามนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยนักเรียนไม่ต้องตอบคำถามลงในกลุ่ม Facebook หรือตอบคำถามลงในกลุ่ม LINE มานะครับ คำถามฝึกคิดเป็นคำถามที่ให้นักเรียนไปต่อยอดความคิดของตัวเอง ฝึกกระบวนการคิดของเราเองนะครับ คำถามก็คือถ้าโลกของเราไม่มีแก๊สออกซิเจน จะส่งผลหรือจะเกิดผลอย่างไร ถ้าโลกของเราไม่มีแก๊สออกซิเจน จะเกิดผลอย่างไรบ้างนะครับ นักเรียนลองไปคิดต่อนะครับ ครับสำหรับสัปดาห์หน้าเรายังอยู่กันที่ระบบหายใจ โดยเราจะไปพูดถึงเกี่ยวกับการดูแลระบบหายใจของเราให้เป็นปกตินะครับ ครับและเช่นเดิมนะครับ นักเรียนสามารถติดตามสื่อการเรียนรู้ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นในรายวิชาสุขศึกษา รายวิชาทัศนศิลป์ ทางช่องทาง YouTube Channel ของครูบอยนะครับ โดยนักเรียนสามารถสแกน QR Code หรือว่านักเรียนเข้าตามลิงก์ที่ครูให้ไว้ก็ได้นะครับ ครับ ก่อนจะจากกันช่วงนี้นักเรียนดูแลสุขภาพของตัวเอง Take care yourself สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน ถ้าสามารถสวม2ชั้นได้ยิ่งดีเลยนะครับ อย่าลืมล้างมือบ่อยๆ ให้ติดเป็นนิสัย ไม่ว่าจะด้วยเจลล้างมือหรือสบู่ ก็สามารถทำได้ทั้งคู่เลยนะครับ ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะครับนักเรียน ครับ และสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอกล่าวคำลา Have a nice day ขอให้เป็นวันดีๆของนักเรียน สวัสดีนะครับนักเรียน